ใช้ลูกกระสุนนะครับตั้งแต่แปดมิลจนถึงสิบหกมิลนะครับเอาใส่ตัวหนังรองแล้วก็มาเหน็บเข้าไกแบบนี้นะครับ พอเรากดไกนะครับเสร็จแล้วมันก็จะจะหลุดออกมาแบบนี้นะฮะ ตัวง่ามนะครับที่ผมให้ไปก็จะเป็นง่ามไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับพี่นะครับทุกปกติแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะคลอนนะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหม่จะฟิตแบบนี้เลยผมทำให้ใหม่โมใหม่หมดนะครับมันจะแม่นดีกว่าเดิมนะครับ เอ่อโมนี้ตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับพฤษภาคมนะครับอันนี้ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวมาดูที่นี่นะครับ ถ้าเราจะติดเลเซอร์นะครับผมมีเลเซอร์แบบนี้ห้าร้อยบาท เป็นมีแสงแดงกับแสงเขียวชาร์จได้นะครับแล้วก็มีกล้อง red dot ตัวปืนนะครับเดี๋ยวไปดูตัวปืนกัน มีไม้ประดู่จะเป็นตัวกำคอเรียบๆทรงนี้ ตัวกำคอเรียบๆนะครับเอ่อมีตัวขากล้องติดไว้ให้นะครับยี่สิบมิลคุณพี่สามารถไปติดกล้อง red dot หรือว่าจะติดเลเซอร์ก็ได้ ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุดนะครับยึดแบบนี้เลยเวลาส่งไปนะฮะยึดน็อตสามตัว ช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซนมียางแบบนี้ให้สองชุดนะครับผมจะมีติดปืนไปให้หนึ่งอันแล้วก็มียางอะไหล่ให้ ตัวง่ามนะครับทำ safe กันลั่นทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ฟิตเปี้ยพี่ตัวใหม่โมให้หมดนะครับ เป็นประมาณนี้ตัวนี้ผมโปรพันห้านะครับไกปืนสแตนเลสนะครับ ลงยูนิเทนให้นะฮะเสร็จแล้วมีตัวกำคอนะครับเป็นตัวกำคอล่องนิ้ว ราคาเดียวกันไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่จะยืนพื้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นตัวท็อปสุดของไม้ประดู่นะครับ ทรงนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวกำคอล่องนิ้ว มีเป็นมือสอดทรงนี้นะครับคุณพี่ลองแคปหน้าจอเอานะครับประมาณนี้จะเป็นไม้เก่านะพี่ก็จะเป็นรอยนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะมันเป็นไม้เก่า ไม้เก่ามันดีก็คือมันจะ ไม่คดไม่งอนะพี่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นทรงน่าจะเป็นทรงตรงเอ่อตัว บี นะครับมือสอดตัว บี ไม้ประดู่ แล้วก็มีทรง ซี นะครับ เป็นไม้ประดู่เหมือนกัน ก็สวยไปอีกแบบนึง ไม้ประดู่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับยาวโดยรวมอยู่ประมาณเมตรสิบห้าถึงเมตรสิบเจ็ดเซนนะครับ ช่วงชักเจ็ดสิบห้าแรงสูงสุดเท่ากัน แล้วก็มีไม้นะครับไม้มะเกลือนะครับ มะเกลือจะมีอยู่ทรง A นะครับ ตัวนี้เรียกว่าทรง A แล้วกันนะครับประดู่ยังไม่ได้ทำ ก็สวยดีเหมือนกัน น้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลกรัมนะครับโดยเฉลี่ย ประมาณนี้อันนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวทรง B ครับ ทรง B ก็ราคาเดียวกันมันจะเรียวๆลงมาหน่อยครับทรงทรง B ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ทรง C ครับ ต่างกันเรื่องไม้อย่างเดียวนะครับถ้าจะเอาไม้ประดู่ก็เป็นพันห้าถ้าเป็นมะเกลือจะเป็นพันเจ็ด แพงเรื่องไม้นะครับเพราะว่าไม้มันเป็นไม้หายากแล้วก็ไม้แพงกว่านะครับเป็นเนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดเป็นไม้น้ำหนักพอๆกันความแข็งก็พอๆกันตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับ ถ่ายทำวันนี้วันที่สิบเก้า นะคลิปนี้ก็น่าจะอยู่ที่เป็นเดือนอยู่ อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆไม้มะเกลือนะครับก็สวยไปอีกแบบนึง ตัวนี้โปรพันเจ็ด ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วครับ เป็นตัวกำคอล่องนิ้วทรงนี้ ตัวง่ามใหม่ชุดใหม่ล่าสุดนะครับเอ่ออัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็มีไม้พยุง พยุงจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นแก่นสองด้านนะครับ อยู่ประมาณนี้ ถ้าจะเอาตัวไหนก็เดี๋ยวทักมาในไลน์ผมแล้วกัน เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้พยุง ถ้าเป็นแก่นด้านเดียวจะราคาอยู่ลดลงมาเหลืออยู่ พันเจ็ดร้อย นะครับ ง่ามก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ฟิตเปี้ยแล้วพี่ความแม่นนะครับ เดี๋ยวผมส่งเข้าไปในคลิปดู แม่นแม่นจริงพี่ตัวชุดนี้อัปเดตใหม่ล่าสุด คุณพี่จะได้ยางนะครับเอ่อมีอะไหล่แถมให้หนึ่งชุด แล้วก็มีลูกกระสุนให้หนึ่งกล่อง เป็นเก้ามิลหนึ่งร้อยนัด ส่วนเรื่องการดูแลรักษานะครับเอ่อใช้น้ำมันโซนิก น้ำมันจักร น้ำมันหล่อลื่นนะฮะ หรือว่าใช้เทียนก็ได้นะครับเอ่อลูดตรงด้านในฮะฉีดเข้าไปด้านในเนี่ยฮะ เวลาลูดไปลูดมาอะไรต่างๆมันก็เหมือนรถยนต์เรานะครับพี่ มันจะได้ลื่นๆนะครับ ถ้าเกิดมันเหยียบแล้วมันมันสะดุดมันจะไม่แม่นนะครับ อันนี้ให้ดูก็คือตัวเดิมนะครับ ตัวใหม่มันจะฟิตเปี้ยเลยผมทำให้หมดนะครับ อันนี้เรื่องงานสต็อกส่งได้เลยครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวพี่สั่งผมจะจะส่งวันต่อวันนะครับ เสร็จแล้วมีตัวปืนยิงปลานะครับ กับปืนยิงหนูให้เลือก ผมโปรถ้าเป็นปืนยิงปลาโปรอยู่พันห้า เป็นไม้ประดู่ ติดขาเลเซอร์ขากล้องให้ไกปืนสแตนเลสมี safe นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ปีก ถ้า พันห้าจะเป็นปีกยิงปลาแบบนี้นะครับ มียางให้สองจุดมีลูกกระสุนเอ่อมีลูกดอกให้ ถ้าจะเป็นพันเจ็ดนะครับ ก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะฮะพี่นะครับ มีตัวปีกเล็กให้แล้วก็มีอุปกรณ์ยิง อุปกรณ์ให้นะครับ มีตัวยิงหนูพันเจ็ดยิงปลาอย่างเดียวก็คือพันห้า นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จะส่งไปในไลน์ของผมจะส่งได้วันต่อวันนะครับ แค่สั่งเข้ามาแค่นั้นเอง อันนี้จะพาไปดูเรื่องสต็อกนะครับ เห็นไหม ส่งได้เลยนะครับ สต็อกจริงที่เสร็จแล้วก็อยู่อยู่ที่นี่ โอเค ขอบพระคุณครับ